มากันที่ข่าวนี้กันบ้างครับ เดอะมอลล์โคราชนะครับได้เปิดสระโอลิมปิกจัดการแข่งขันว่ายน้ำ เดอะมอลล์โคราช Swimming Cup สองพันยี่สิบสี่ ครับ ครั้งที่ ยี่สิบหก สานอนาคตนักกีฬาเยาวชนไทยนะครับก้าวไกลสู่การแข่งขันใหญ่ระดับประเทศ ที่สระว่ายน้ำแชมเปี้ยนพูลสวนน้ำแฟนตาเซียลากูนชั้นหนึ่งเดอะมอลล์โคราช บริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทย จัดการแข่งขันว่ายน้ำครั้งยิ่งใหญ่ในงาน The Mall Korat Swimming Cup สองพันยี่สิบสี่ การแข่งขันว่ายน้ำเยาวชนระดับประเทศ ตามหลักกฎกติกามาตรฐานของสหพันธ์ว่ายน้ำนานาชาติหรือว่าฟีน่า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายสมเกียรติวิริยะ วิริยะกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน พร้อมด้วยนางสาวธีรารัตน์ร่มรื่น ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมา นางกนกวรรณเศรษฐจินตนินนะครับ เป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมา นายปริวัติประจันทเสน ผู้ควบคุมการแข่งขันและผู้ฝึกสอนนักกีฬาเข้าร่วมงาน และนายปรีชาลิ้มอั่ว ผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการ บริษัทเดอะมอลล์ราชสีมาจำกัด ให้การต้อนรับนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ค่ะ โดยการแข่งขันว่ายน้ำรายการ The Mall Korat Swimming Cup สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ ใช้กติกาการแข่งขันของฟีน่าค่ะ ฉบับล่าสุดโดยมีสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทย รับรองผลการแข่งขันเพื่อพิจารณาคัดเลือกนักกีฬาว่ายน้ำเข้าร่วมการแข่งขันว่าย เอ่อ กีฬาว่ายน้ำเยาวชนชิงชนะเลิศ แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ส่งเสริมสนับสนุนกีฬาว่ายน้ำระดับยุวชน เยาวชน นักเรียนนักศึกษาและบุคคลทั่วไปให้เป็นที่นิยมแพร่หลาย รวมถึงการฝึกซ้อมแล้วก็ว่ายน้ำอย่างถูกวิธีด้วย เพื่อปลูกฝังแล้วก็สร้างจิตสำนึกให้แก่เยาวชนนักเรียนนักศึกษาประชาชน ให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการสร้างเสริมสุขภาพ ด้วยการเล่นกีฬาว่ายน้ำ รวมถึงการเลือกบริโภคอาหารที่ปลอดภัย ปลอดสารพิษนะคะ ไม่หันไปพึ่งพาสารเสพติด ช่วยพัฒนาแล้วก็ ร่วมผลักดันนะคะ วงการว่ายน้ำให้ก้าวหน้าและเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายค่ะ ในระดับจังหวัด ระดับภาค และก็ระดับประเทศนะคะ รวมทั้งยังร่วมส่งเสริมนโยบายและวัตถุประสงค์ของสโมสรกีฬาว่ายน้ำจังหวัดนครราชสีมา และสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ทั้งนี้นะครับได้มีรูปแบบการแข่งขันเป็นการแข่งขันว่ายน้ำในสระว่ายน้ำแชมเปี้ยนพูลขนาด ห้าสิบ เมตร จำนวนแข่ง แปด ลูก ประเภท เยาวชนชายและก็หญิงนะครับอายุระหว่าง เจ็ดถึงสิบสี่ ปี และบุคคลทั่วไปในระยะทาง ห้าสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตร และ สองร้อย เมตร โดยใช้ สี่ ท่าว่ายสากลตามกติกาของสหพันธ์ว่ายน้ำนานาชาติ และสมาคมว่ายน้ำแห่งประเทศไทย ซึ่งแบ่งประเภทรางวัลได้แก่ รางวัลประเภทบุคคล รางวัลประเภทสโมสร ซึ่งสโมสรคะแนนรวมสูงสุดอันดับหนึ่งจะได้รับทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาท พร้อมถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และรางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ครับก็ได้มีสมาคมส่งนักกีฬาว่ายน้ำเยาวชนและบุคคลเข้าร่วมแข่งขันจาก สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศไทยจำนวนนะครับ สี่สิบห้า สโมสร รวมนักกีฬา สามร้อยแปดสิบเจ็ด คนเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
เป็นกีฬาที่เย็น
ครับ
เพราะว่าอยู่ในน้ำ
น้ำอาจจะร้อนก็ได้นะช่วงนี้ <laughs>
<laughs>